ก็มาพบกันสำหรับคลิปของฮานอยเนาะฮานอยวันที่เจ็ดนะเมื่อวานนี้เสียดายฮานอยปกติจริงๆอืมมือหนักไปหน่อยนะครับ ไม่ลงเพิ่มอีก สามศูนย์เก้านะ เมื่อวานนี้ลังเลระหว่างสองศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าที่จริงผมน่าจะเจาะสองชุดทั้งนั้นนะแตกสามตัวนะครับ เข้าสามตัวแน่นอนเมื่อวานโอ้เสียดายมากเลยคือพอออกมาแล้วโอ้โห นะผม ระหว่างสองกับสามนี่ผมสลับไปสลับมาพอ ตัดสินใจลงปุ๊บเลือกสองพลาดเลยนะครับก็ น่าจะแตกสามตัวเมื่อวานเสียดาย เออเมื่อวานนี้กิจมันเป็นยังไงกิจผมให้เด่นหก หกเจ็ดป่ะแล้วก็ กาชาดก็หกเจ็ด กิจเมื่อวานหกสองนะตัวเจาะไม่มาเนาะ มาหกสองป่ะ สี่หกสองสามแปด กาชาดมาหนึ่งเจ็ดนะครับก็เข้าเจ็ด นะแต่ตัวเจาะไม่มานะครับ เออ พัฒนาล่ะ เอ่อ พัฒนาเมื่อวานสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ หลุด วี ไอ พี ห้าห้าสองเก้าหลุด พิเศษสองห้าสองแปด เน้นห้าเข้าที่นี่ สองห้านะครับ สี่สองห้าไม่มาห้าสี่นะครับ สี่สองห้าเข้าเด่น ส่วนปกติออกแปดศูนย์ล่างนะครับเข้าตัวนี้ครับเข้าเด่นศูนย์อยู่แล้วเมื่อวานผมเน้นศูนย์ ก็มา ศูนย์แปดออกแปดศูนย์นะครับ ให้ศูนย์แปดออก แปดศูนย์แล้วก็บนออกไปที่ ศูนย์ ศูนย์ติดบนติดล่างเลย ศูนย์เก้าสามนะครับ เนี่ยเสียดายศูนย์เก้า ศูนย์สามผมก็เน้นอยู่นะ แต่ศูนย์สองไม่มีเห็นไหมศูนย์สองมันเป็นตัวนี้นี่ เออมัน มันมีสองเก้าไงผมเลยไปเลือกสองศูนย์เก้า ที่จริงจะต้องศูนย์สาม เฮ้ยตัวเดียวแต้มเดียวนะครับก็เข้าตัวเจาะนะครับเมื่อวาน เน้นศูนย์ก็มาตามตามเป้าอยู่นะครับเนาะ มาตามต่อวันนี้ใครชอบปกติ <laughs> เราลุ้นแต่ปกติ เอาวันนี้กิจดูกิจก่อนเลยนะครับกิจวันนี้ผมให้เด่นไปที่ กิจหกเจ็ดนะครับกาชาดศูนย์หนึ่งเจาะไม่ยากครับ หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองสามตัวนะครับ หกเจ็ดสอง เน้นหกสอง เจ็ดสอง หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนพัฒนา พัฒนาวันนี้เขาจะเด่นที่ สองสามนะครับ ตัวเจาะ สองสาม สองศูนย์ สองเก้า สามศูนย์ สามเก้า สามหนึ่ง สามตัวนะครับ เก้าสองศูนย์ เก้าสามศูนย์ <laughs> เจาะตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเด่นที่ สองศูนย์ สามศูนย์ สองสาม สองเก้า พัฒนาผมจะเน้นที่ เน้นที่สองรองสาม นะครับ ส่วน วี ไอ พี วี ไอ พี วันนี้เด่นที่ เจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ สามตัวนะครับ ศูนย์เจ็ดเก้า เม็ดเดียว ชุดเด่นก็จะเป็นชุด เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เน้นเจ็ดลองแปด พิเศษเด่นที่ เก้า กับศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามตัวนะครับ ห้าเก้าศูนย์ นี่เม็ดนี้เลย เน้นเก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าห้า ศูนย์ห้าครับ ปกติ รอบสำคัญ <laughs> วันนี้เด่นที่ แปดศูนย์นะครับ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามศูนย์สองศูนย์สาม สามตัวนะครับ สองแปดสามกับ สองแปดศูนย์ เน้นแปดนะครับ แปดศูนย์ แปดสาม ศูนย์สอง แปดสอง นะครับตามนี้เอาวันนี้เจาะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับหกชุด <laughs> หกชุดอันนี้ห้าชุดเออว่ะขอให้มากันแล้วกันแตกสามตัวนะ ไปแตกสามตัวหน่อยนะเมื่อวานผมเสียดายมากเลยที่เจาะ คือสามตัวผมเจาะไม่เยอะนะครับ ไม่เกินสองตัวแต่ละรอบ คือถ้าอันไหนคิดว่ามันมันน่าจะมาอยู่ประมาณนี้อย่างเช่นพัฒนาเนี่ยผมเจาะสามตัวเออสองตัวให้อย่างเมื่อวานนี้ยังเราตอนแรกผมลงสามเลยนะ ไปมามองดูตัวเลขเฮ้ยเอาสองดีกว่าว่ะเออ <laughs> มาสาม เนี่ยตามนี้ก็อันไหนที่คิดว่าน่าจะมาก็อาจจะมีกันไว้นิดหน่อยนะสามตัวผมก็เจาะให้น้อยนะครับ คือเลือกตามตัวเด่นเลยอันไหนเด่น อ่ะ อย่างตรงนี้อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจก็ตัวเดียวคิดว่าน่าจะ โป้งปิดบัญชีได้นะครับอ่ะโอเคใครที่ตามฮานอยวันนี้โชคดีนะครับ